ตากระทบรูปทำให้เกิดอะไร จักขุวิญญาณใช่ป่ะปกติไหม จักขุวิญญาณสามสิ่งรวมกันได้ก็ผัสสะ คือถ้ามันมีตากับรูปแต่มันไม่มีวิญญาณเช่นคนตายแล้วกันนะมันจะไม่เรียกว่าผัสสะนะเขาถึงต้องเอาสามอย่างเรียกว่าผัสสะ คือพระเจ้าท่านรอบคอบพวกเราไม่รอบคอบหรอกพวกเรา มองอะไรไม่ไม่ละเอียดอ่อน นึกถึงคนตายก็ได้ อย่างมิสเตอร์โบตายแล้วนอนอยู่เมียเดินผ่านนี่จะเกิดจักขุวิญญาณไหม จะลุกวิ่งหนีไหมคงไม่วิ่งหนีหรอกนะมีแต่เมียเราวิ่งหนี มาต้มนะ มาดูชีวิตจริงที่เกิดขึ้นใช่ไหมตากระทบรูปทำให้เกิดจักขุวิญญาณจักขุสัมผัสสุขและเป็นทุกข์ตอนนั้นที่เห็นรูป สุขใช่ไหมเป็นสุขใช่ไหมพอเป็นสุขก็เกิดอะไรตัณหาอยากได้ ถ้าเป็นทุกข์ก็อยากพ้นนี่เป็นเรื่องธรรมดานะเรื่องธรรมดาที่หลวงพ่อบอกนี้เนี่ย เห็นมากนี้ว่ายังไงอยากได้หรือไหม ดูให้รอบคอบก่อน ต้องดูถึงเนื้อใน มองอีกทีหนึ่งจักขุวิญญาณ ไม่ต้องรีบกลับมาใช้เวลาอีกนิดนึง อันนี้เรื่องชีวิตจริงนะนี่อย่างเงี้ยชีวิตจริงชีวิตจริง นี่คนคนส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามให้คนมองตัวเองนานๆไงเขาก็จะแต่งนู่นแต่งนี่ทำให้คนมองให้ได้ใช่ไหม เห็นไหมนิ้ง เนี่ยหลวงพ่อก็มองอยู่ประจำนะเนี่ย นิ้งบอกมีหลวงพ่อมองอยู่คนเดียว สำรวจมาหมดแล้วนะเนี่ยนิ้วเท้ายาวเท่าไหร่ขาใหญ่เท่าไหร่ขาโจหรือไม่โจ ตุ้มนี่ก็สำรวจมาหมดแล้วนะ อาจารย์จูนนี่ก็สำรวจนะเวลาเดินเดินยังไง ต้องใส่มาที่นี่บ่อยเป็ดน่าจะเลียนแบบอาจารย์จูน หลวงพ่อเป็นคนช่างสังเกตเห็นไหม ตากระทบรูปเกิดจักขุวิญญาณเนี่ยกรณีมิสเตอร์โบอย่างนี้เกิดสุขเกิดสัมผัสแล้วก็เกิดสุขเวทนาเกิดสัมผัสก็เกิดตัณหาใช่ไหมมีตัณหากี่ตัวตอนนั้น อันที่หนึ่งคือเกิดความกำหนัดเรียกกามตัณหา อันที่สองก็คือดูมาหลายคนแล้ว คนนี้ก็เรียกอยากได้ภาวะที่ดีของรูป ใช่ไหมไม่อยากได้รูปที่ไม่สวยแล้วก็อยากพ้นจากไอ้รูปที่มันไม่สวยอย่างนี้ก็มีตัณหาสามตัวอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติไหมหรืออยู่ในคัมภีร์ พุทธเจ้าเอาธรรมชาติมาบัญญัติเป็นตัวหนังสือนะแต่พวกเราชอบไปท่องตัวหนังสือแทนที่ดูชีวิตจริงเนี่ย พระเจ้าท่านอยู่ลำพังแล้วก็ทบทวนใช่ไหมตากระทบรูปทำให้เกิดจักขุวิญญาณสามสิ่งรวมกันแล้วก็ผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาก็เกิดความสุข เกิดความสุขก็เวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี ถ้าไม่เห็นรูปเขาเนี่ย ถ้าเกิดมาไม่เคยเห็นรูปเขาแล้วก็ไม่เคยเสิร์ชดูเนี่ยจะมีตัณหาในรูปนั้นไหม มันจะไม่มีเด็ดขาดเห็นไหมแล้วสุขทุกข์จากรูปนั้นมันจะมีไหม มันจะไม่มีเด็ดขาดเพราะมันไม่เคยเห็นพุทธเจ้าถามท่านมรุกยบุตรเนี่ย รูปที่ยังไม่เห็นเนี่ยมันทำอะไรเธอได้ไหมเธอจะเกิดราคะกับรูปนั้นได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ แล้วมันก็ต้องมันต้องเห็นก่อน พอเห็นแล้วที่ที่บอกว่า มันไปเกิดสุขมันก็เกิดไอ้ตัณหา กำกำหนัดขึ้นมาแล้วก็อยากได้ภาวะที่ดีเขาก็พยายาม ผู้หญิงทุกคนส่วนใหญ่อะเขาก็พยายามแต่งหน้าแต่งตาให้ดูว่าฉันแต่คือภาวะที่ดีมีใครไหมที่เขาที่เขาพยายามแสดงว่าฉันน่ะคือภาวะที่เลวมาก มีไหมไม่มีทุกคนก็พยายามสุดฤทธิ์สุดเดชน่ะ เคยพยายามให้เห็นว่าเราเป็นภาวะที่ดีไหม เคยใช่ไหม ทั้งการแต่งตัวทั้งการทำงานทั้งวิธีการพูดน่ะ เคยทุกคนไหนไหมโยมดูปฏิจจ์แบบนี้สิโยมจะเข้าใจง่าย ทุกคนก็จะเกิด ต้องการภาวะที่ดีแล้วก็จากพ้นจากภาวะที่ไม่ดีไม่ใช่เจอหน้าครั้งแรกก็ถ้าเจอหน้าครั้งแรกแล้วเขาด่าช็อตช็อตช็อตเลยเนี่ยอยากได้ไหม อยากพ้นตั้งแต่ก้าวแรกไหมมันก็ตรงไปตรงมาเห็นไหม อ่ะอันนี้ มีกามตัณหาและอยากได้ภาวะที่ดีอยากพ้นไอ้จากภาวะที่ไม่ดีที่เลือกมาหลายคนแล้วนะยึดไหม ยึด คิดถึงไหมคิดถึงเนี่ยก็ยึดไว้ด้วยกามมุปาทานใช่ไหมคือมันเป็นอย่างนี้นะพอมันสุขเวทนามก็เกิด กามตัณหาแล้วก็เกิดกามุปาทานมันต่อกันไหม ไม่ใช่ว่าเกิดกามตัณหาแล้วก็อยากพ้นไม่ไม่มีมันก็เกิดกามุปาทานยึด ยึดกับไอ้ความอยากมันอุปทานเนี่ยมันทำหน้าที่ยึดกับความอยากแล้วไม่ปล่อย มันก็เหมือนกันนะครับว่าอุปทานใช่ไหมยึดกับตัณหาแล้วไม่ปล่อย แต่ว่าภาษาเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นภาษาแต่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ยึด ยึดกับไอ้ความ สุขที่ว่าเห็นผู้หญิงเรื่องสุขแล้วก็อยากได้ก็มาครอบครองแล้วก็ยึดแล้วก็ไม่ปล่อยไหมลงมือจีบกี่ปีแล้วก็ไปสืบ ว่าเขาชอบอะไร เขาชอบกินนี่ก็ซื้อไปฝากเขาเขาชอบไปไหนก็ซื้อไปให้เขาเห็นไหมมันก็มันก็ทำให้ ไอ้ตัณหาของอีกฝ่ายนี่แหละที่เขาอยากเขาก็ได้สิ่งที่เขาอยากเนี่ย ถ้าภาษาพระเขาเรียกว่าสุขเกิดจากอามิสสินจ้างก็คือจ้างให้มีความสุขไงอยากมีความสุขฉันจ้างเธอ จ้างเธอให้มีความสุขชอบชอบกิน อะไรอะ ปลาหิมะก็ซื้อปลาหิมะไปให้ก็จ้างให้มีความสุข พอพอมีความสุขบ่อยมันติดไหม ก็เหมือนหงส์เนี่ยถามมันมันเจอหลวงพ่อมันเดินตามนะก็ไม่ได้อาหารทุกครั้งมันก็ติดนะสิ มันกติกาเดียวกันไหม ไปให้อาหารบ่อยๆมันก็มันก็ติดม้าที่เยอรมันก็เหมือนกันให้แอปเปิลมันก็ติด เพราะมันได้มันได้สุขนะตัณหามันก็อยากได้แล้วมันก็ยึดไหม อันนี้กระบวนการธรรมชาตินะเห็นไหม อ่ะพอยึดกับตัณหาแล้วไม่ปล่อยทำไงต่อ มันก็ลงมือก่อพฤติกรรมไงเขาเรียกภพภพมีการก่อกรรมก็คือพฤติกรรม พฤติกรรมเช่น อยากได้แล้วยึดแล้วไม่ปล่อยก็โทรไปจีบ เนี่ยเวลามันก่อพฤติกรรมเราจะดูว่าอะไรที่มันจะโดนใจแล้วเขาเขาจะตอบสนองบางคนก็พาไปที่ชอบบางคนก็ ซื้อของแพงๆให้อะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้แล้วก็นี่คือการก่อพฤติกรรมไหม ทั้งวาจามีคำพูดที่หวานไหมตอนนั้นพูดหวานไหมลงมือสู่ขอนี่ก่อกรรมไหม ก่อพฤติกรรมด้วยการไปสู่ขอเข้ามา อันนี้เขาเรียกว่าภพเนี่ยมีการก่อกรรมแล้วก็เป็นฝ่ายกุศลใช่ไหมไปสู่ขอไม่ได้พาหนีไม่ได้ตุ้ยท้อง ไม่ได้ลากเข้าป่า ไม่เลย โอ้เป็นคนดีก่อแต่กุศลอย่างเดียว อ่ะ ลงมือไปสู่ขอก็ได้แต่งงานกัน อันนี้ไอ้การเกิดของขันธ์มันคืออะไรภพทำให้เกิดชาติ อ่ะ สัน มีชื่อแฟนเขาอยู่ในความจำความคิดเราไหม ไม่มีเห็นไหม ชาติมันคือการเกิดของขันธ์เมื่อลงมือไปก่อกรรมกับคนคนนั้นมันก็มีชื่อคนนั้นมาอยู่ในความจำในความคิดเห็นไหมในรูปในเวทนาเออมีเวทนาจากแฟนเขาไหม เห็นไหมเพราะไม่ได้ลงมือก่อก่อก่อกรรมกับสิ่งนั้นไอ้ชื่อนั้นก็เข้าไม่เข้ามาอยู่ในรูปในเวทนาในความจำในความคิดและก็ในวิญญาณเคยเห็นแฟนเขาไหม เคยได้ยินเสียงไหมไม่มีเพราะไม่ได้ไปก่อกรรมกับสิ่งนั้นเห็นไหมไอ้ไอ้ชื่อพอไปก่อกรรมกับสิ่งนั้นมามันก็มีชื่อคนคนนั้นมาอยู่ในรูปในเวทนาในความจำในความคิดและก็ในวิญญาณนี่คือการเกิดของขันธ์ห้า อันนี้ไอ้ชื่อที่เขาไปอยู่ในความจำความคิดในวิญญาณเนี่ย มันมันเสถียรไหม มันก็จะเริ่มเสื่อมไปตามไอ้สิ่งที่ได้รับมาคือที่แรกก็มองโลกซีกเดียวแล้วกันนะพอมาอยู่เอามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันมันมีมันมีสองซีกผสมกันอยู่ ก็เริ่มเสื่อมจากไอ้ความรู้สึก ที่ชื่นชมแล้วกันนะเปรียบเทียบอย่างนี้ก็คือชราแต่ไม่ถึงกับตายนะ คำว่าชราแปลว่ามันเริ่มเสื่อมแล้วก็เกิดความโศก คร่ำครวญเห็นไหมเริ่มคร่ำครวญคร่ำครวญก็คือระบุถึงคุณและก็โทษเนี่ยเขาก็สวยดีนะแต่เขาบังคับผมมากเหลือเกิน ผมจะมาวัดเขาก็ไม่ให้มาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะกันนะ เขา ทั้งหลายแหล่เนี่ยนี่อันนี้เริ่มโศกะปริเทวะไหมชีวิตคนทั่วไปเป็นอย่างนี้ไหมเวลามีแฟน คือสุดท้ายแล้วไอ้อยู่ด้วยกันเนี่ยไอ้ความสุขมันก็เริ่มเสื่อมไป ไอ้เวทนาที่มันเคยหวานหอมหวานแหววเนี่ยเพราะว่าสถิติของ วงการแพทย์นะกันนะ ไอ้จุดพีคสุดจะอยู่ประมาณจุดพีคแรกๆเลยจะอยู่ประมาณห้าปี คือยังหวานแหววพอเจ็ดปีนี่ถึงจุดสุดของจุดพีคแล้ว อันนี้คุณหมอเล่าให้ฟังนะคือตื่นมาจะเป็นคนแปลกหน้าเลยถ้าครบเจ็ดปีนี่นี่ใครเนี่ยเพราะว่ามันมันมันหมดรสชาติไปแล้วแล้วมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พวกโมโน คือไม่ใช่พวกผัวเดียวเมียเดียวเพราะว่ามันอยู่ในสุดยอดพีระมิดของชีวิต มันจะมีจำนวนน้อยมากมันไม่ใช่พวกโมโนมันเป็นพวกโพลีคือพวกไหลผัวไหลเมีย ที่เยอรมันเนี่ยเขามีรายการทีวีเลยนะชื่อโพโลไอโพลีแมรี่คือแต่งงานกันเป็นกลุ่มแล้วเขาก็หมุนเวียนกัน ในในบ้านเนี่ยแหละจึงแต่งงานกันหกคนสลับคู่กันนอนเพราะว่ามันเป็นพวกโพลีนั่นเอง ถึงจะไม่เป็นไม่สลับคู่กันมันก็แอบไปมีกิ๊กข้างนอกเนี่ยเพราะมนุษย์มันไม่ใช่พวกโมโนนะไม่ใช่พวกโมโนไม่ใช่พวกผัวผัวเดียวเมียเดียวเพราะว่ามันมีจำนวนน้อยคือถ้ามันพลาดแล้วมันจะสูญพันธุ์ไง ก็ต้องเข้าใจนั้นไอ้ประเด็นแบบนี้มันจะเกิดขึ้นทั่วไปในวงการแพทย์นะแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของยีนเห็นไหมใส่ยีนกันมาเนี่ยนี่ก็ใส่ยีนนี่ก็ใส่ยีน ชัดๆเลยอย่างเรื่องของยีน <laughs> ไม่ใช่เรื่องของเราใช่ไหม <laughs> เราไม่ได้ผิดยีนมันผิดเองต้องไปโทษยีน <laughs> ใช่ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะถ้ากระบวนการก็จะเข้ามาลงตรงนี้คือมันก็เริ่มเบื่อหน่าย แต่มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาจะผ่านไปได้ก็คือก็คือเรื่องของคุณธรรมไงที่มันเข้ามาชดเชยคือมันจะมีความสุขมากกว่า มากกว่าแค่ไอ้ตัวไอ้ตัวสัมผัสกายแล้วเพราะว่ามันมีอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าศรัทธาไงศรัทธามันเสมอกันมันก็จะเกิดไอ้ความชุ่มฉ่ำที่หลวงพ่อบอกความเลื่อมใสอะไรที่มันให้กำลังของความสุขท่วมท้นกว่าส่วนไอ้ความสุขนั้นห้าปีเจ็ดปีมันจืดแล้ว เห็นไหมว่าเพราะว่ามันมันมันไม่สามารถที่จะ อะไรอ่ะก็คือพอมันสักเจ็ดปีแล้วมันก็เบื่อแล้วห้าปีมันก็เบื่อแล้ว มันก็จะมาจบตรงที่อันนี้แหละโสกะ ปริเทวะใช่ไหมเริ่มคร่ำครวญแรกๆคร่ำครวญใช่ไหม และคำว่าปริเทวะเนี่ยในพระไตรปิฎกอธิบายว่าหมายถึงการระบุถึงคุณและก็โทษคือบ่นถึงคุณและก็โทษของสิ่งนั้นทุกคนเป็นอย่างนี้หมดนะ ไม่ว่าจะคบกันสถานภาพไหนมันก็จะระบุถึงคุณและก็โทษ แต่พอถึงเวลาที่มันเริ่มเบื่อนะเช่นเขาก็ดีนะแต่เขามีข้อเสียอย่างเดียวเลวทุกอย่าง มันข้อเสียทำไมมันน้อยเหลือเกิน อ่ะก็มาดูเรื่องโสกะปริเทวะเห็นไหมเวลาศึกษาปฏิจจสมุปบาทแบบละเอียดมันสนุกขึ้นนะ ปริเทวะหมายถึงการบ่น บ่นคร่ำครวญโดยการระบุถึงคุณและโทษของสิ่งนั้นพอมองโอ้โหเป๊ะเลยจริงๆด้วยชีวิตมันเป็นกันจริงๆด้วย เนี่ยกองทุกข์ทั้งสิ้นย่อมเกิดด้วยเหตุนี้มันเกิดจากนี้แล้วพุทธเจ้ากระทบทวนใช่ไหมตากระทบรูปทำให้เกิดจักขุวิญญาณสามสิ่งแล้วก็ได้กับผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมีอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเห็นไหมคือการก่อกรรมภพปัจจัยชาติจึงมีอ่ะ น้องน้องโอ น้องโอบ่นชื่อพี่โบหรือเปล่า ไม่มีเพราะว่าไม่มีพี่โบอยู่ในความจำกับความคิดไงที่เคยมีถ้าไปก่อกรรมกับพี่โบจะบ่นไหม เคยก่อกรรมกับพี่โบไหม นี่ไงก่อกรรมกับพี่พี่โบไหม คือถ้าไม่เคยก่อกรรมอาจจะจะบ่นเรื่องซันตาคลอสไหมล่ะ เพราะว่ามันไม่มีไม่เคยไปก่อกรรมอะไรกับเขาชื่อทั้งหมดเนี่ยมันคือการไปก่อกรรมกับสิ่งนั้นมาเห็นไหมว่ามันละเอียดอ่อนมากเลยนี่ใช่การเกิดของขันธ์ห้า อาจจะบ่นเรื่องคุณไบเดนไหม ก็ไม่เคยไปก่อกรรมอองซานจูซี ก็ไม่เคยไมเคิลแจ็คสันบ่นไหมเอ็นวิท ก็ไม่บ่นอีก ดีไหม มันก็ดีแล้วก็มันไม่ไปก่อกรรมกับสิ่งนั้นมันจะแล้วมันจะมีชื่อไหมเขาอยู่ในความจำความคิดแล้วจะมาบ่นไปได้ยังไงอ่ะเพราะนั้นเวลาบ่นเนี่ยมันจะเห็นแล้วว่าเรียบร้อยไปเรียบละ คือเรียบร้อยแล้วคือคุณไปก่อกรรมมาแล้วก็เกิดเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าไอ้ชื่อนั้นแหละของปลอม เพราะไอ้ที่ก่อกรรมมาจากอุปทานที่วิปลาสนี่ไงไอ้ชื่อนั้นไม่ได้มีอยู่จริงแล้วก็ฝังไปทั้งชีวิตเลยทีนี้ แล้วก็อะไรไอ้ตัวบ่นเนี่ย พุทธเจ้าก็ตรัสเวลาบ่นเนี่ยนะมันจะไปเพิ่มไอ้ปฏิฆะสัญญาเนี่ยอย่างอย่างอย่างเอาเอาเปลี่ยนใหม่แล้วกันเอาเป็นนี้เป็นน้องโบแล้วกันนะจะได้ง่ายๆอย่างน้องโบบ่นอย่างเงี้ย น้องโบง่ายขึ้นไหม ไม่มีคนรู้จักแล้วนะ เวลาน้องโบบ่น บ่นพอบ่นบ่อยๆมันก็จะเกิดความจำ ในแง่ที่ไม่เป็นดังใจเขาเรียกปฏิฆะสัญญาให้ปฏิฆะสัญญาที่สะสมไปเรื่อยๆจะกลายเป็น ปฏิฆะนุสัยจนถึงโทสะนี่ไงเห็นไหมมันจะเริ่มเริ่มไม่ค่อยพอใจไม่พอใจแล้วก็เริ่มจะโกรธง่ายขึ้นนะเพราะนั้นราคะโทสะโมหะสามตัวใช่ไหมโทสะมันเกิดจากปฏิฆะสัญญาซึ่งมาจากไอ้ตัวบ่นแล้วก็พัฒนาไปถึงไอ้ปฏิฆะนุสัยจนถึงพัฒนาเป็นอะไรตัวตัวตัวน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆพยาบาทนิวรณ์นี่ไงก็เป็นอาหารให้กับอวิชชาเรียบร้อยเลยวงจรปฏิจจะเห็นไหม ถึงจะ อะไรอะมีมากมีน้อยมันก็มันก็เป็นอาหารให้กับอวิชชาอยู่ดีไอ้ตัวที่บ่นเนี่ย น้องน้องโบต้องระวังนะน้องโบต่อจากนี้ ส่วนไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่เป็นราคะ มันก็เกิดเป็นไอ้ราคะ สัญญาจำไว้ที่ชอบแล้วก็พัฒนามาเป็น กามฉันทะนิวรณ์เห็นไหม มันก็เป็นอาหารอวิชชาอีกรอบคือนิวรณ์ห้านี่ไงไอ้ที่มันไม่สมหวังหดหู่ซึมเศร้าก็ดีเห็นไหมถีนมิทธะนิวรณ์ก็เป็นอาหารอวิชชาอีกแล้วไอ้ที่ฟุ้งซ่าน เรื่องอดีตที่ผ่านมาของของน้องโบเนี่ยนะคิดว่าอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับทุกชีวิตในโลกนี้ไหม พระเจ้าถึงตรัสว่าตถาคตจะเกิดขึ้นไม่ได้ไหมก็ตามเนี่ย ไอ้ธาตุเนี่ยมันเป็น element นะโยมคือมันเป็น element นะอย่างเอาตามก็เป็น element รูปมันก็เป็น element คือมันเป็นธาตุไงโยมมองรูปอะไรดีดอกไม้เป็นธาตุไหมมันก็เป็นธาตุตามันก็เป็นธาตุเมื่อกระทบกันมันก็ทำให้เกิดจักขุวิญญาณมันก็เป็นธาตุนะเขาเรียกจักขุวิญญาณธาตุเวทนาก็เป็นธาตุนะโยมอาจจะไม่เคยศึกษา พระเจ้าเราเวทนามันก็เป็นธาตุตัณหามันก็เป็นธาตุคือมันเป็นแค่ element ไงตัณหามันเป็น มันเป็นดินน้ำไฟลมไหมหรือเป็นแค่พลังงานชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็น abstract มันก็เลยมันก็เลยเข้าใจยากเพราะว่ามันจับต้องไม่ได้ แต่ว่ามันก็อาศัยไอ้ตัวเวทนาเกิดขึ้นคือสุขแล้วมันก็เกิดไอ้ความอยากเคยมีความอยากไหมล่ะ อย่างเช่นเออเช่น อยากมีกามตัณหามันก็ร้อนวูบวับวูบวับวูบวับเคยไหม เห็นไหมว่ามันเป็นแค่ธาตุที่พระเจ้าท่านตรัสอุปทานอาการยึดมันก็เป็น element ที่ท่านตรัสว่าตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามธาตุเนี่ยมันก็ตั้งมาอยู่อย่างนั้นเนี่ยเป็นการตั้งอยู่อย่างธรรมดาเรื่องที่เล่าในเรื่องธรรมดาไหมกับทุกชีวิตเลยไหม เราไปคุยดูก็ได้มันก็มันจะเริ่มต้นแบบนี้ทุกราย พูดถึงเรื่องเอาเอาเรื่องเรื่องการจีบกันนะเพราะว่านี่มันคือ หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลที่นี่ผลิตอะไร หนึ่งตำบลนี้ผลิตอะไรรู้ไหม กามไง ที่นี่มีแต่กามอย่างเดียวนะนี่คือกามมาพบ เป็ดเป็นเสพกามไหมหมาเสพกามไหมแมวจิ้งจก เสพหมดใช่ไหมนี่คือกามมาพบโยมเพราะฉะนั้นไอ้ปรากฏการณ์ที่มันเป็นเรื่องธรรมดาจิ้งจกจีบกันไหม เป็ดจีบกันไหม อ่ะมีใครสงสัยตรงไหนทีนี้ในปฏิจจสมุปบาท ทุกอันเหมือนกันหมดเอาหูกระทบเสียงเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ต้องเจอหน้าก็มีนะบางอัน มีโทรศัพท์คุยกันอะไรก็มีเยอะแยะไปหรืออะไร ทั่วๆไปมันก็เหมือนกันหูกระทบเสียงถ้า เกิดโสตวิญญาณโสตสัมผัสแล้วก็เกิดเวทนามีความสุข มีความสุขแล้วก็เกิด ตัณหาแล้วก็ยึดแล้วก็ลงมือก่อพฤติกรรม ปฏิจจ์จริงๆมันคือชีวิตประจำวันของทุกคนนะ ของทุกคน พุทธเจ้าแค่เอามาบัญญัติแต่ข้อ ข้อที่เห็นต่างจากมนุษย์พุทธเจ้าเห็นยังไงเราเห็นยังไงมันต่างกันตรงไหน มันจับประเด็นไม่ได้เรื่องปฏิจจ์ อย่างหลวงพ่อเล่าเรื่องพวกนี้ที่จีบกันทั้งหลายแหล่เนี่ย พวกเราเห็นเป็นตัวตนไงพุทธเจ้าเห็นเป็นเหตุปัจจัยเห็นไหมตากระทบรูปจึงทำให้เกิดจักขุวิญญาณเห็นไหมเนี่ย เพราะ สามสิบแล้วก็ผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเมื่อเป็นเหตุปัจจัยมันเป็นมันมีตัวตนถาวรไหมล่ะ เห็นไหมท่านเห็นต่างตรงนี้เท่านั้นเองนะเห็นว่าอ้าวที่มาอาศัยการเกิดขึ้นนี่ถ้ามาอาศัยเกิดขึ้นก็แสดงว่ามันไม่มีตัวตนด้วยตนเองสิเขาก็ละสักกายทิฏฐิกันตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนึกออกไหมแต่เรื่องนี้คือเกิดขึ้นกับชีวิตทุกคนนะเอาลิ้นกระทบรสทำให้เกิดชิวหาวิญญาณของระยะใช่ของระยะไหมชิวหาวิญญาณ ไม่ไม่ใช่ มันก็คือมันก็คือลิ้นกระทบรสถึงทำให้เกิดชิวหาวิญญาณ สามสิ่งแล้วก็ผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาใช่เวทนาของระยะไหม ไม่ใช่มันมาจากลิ้นกระทบรสต่างหากเห็นไหมนี่คือมุมมองที่ต่างจากปุถุชนทั่วไปนะเห็นไหมว่าเขามองว่ามันเป็นเหตุปัจจัยพระเจ้าเห็นเป็นเหตุปัจจัยที่อาศัยการเกิดขึ้นอย่างนี้ถ้าถ้าอาศัยสิ่งอื่นเกิดขึ้นมันมีตัวตนมาก่อนไหม ฮะ จะบ่นจะบ่นเรื่องน้องโบไหม ไม่บ่นเพราะว่ามันไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างนั้นคือไอ้ไอ้การบ่นมันไม่มีมาก่อนจนกว่าจะไป ไอ้ก่อพฤติกรรมอย่างนั้นแล้วมีชื่อน้องโบเข้ามาอยู่ใน แต่เรายกตัวอย่างชีวิตจริงเนี่ยคนที่ถูกยกตัวอย่างก็มักจะกลัวนะกลัวว่าจะเสียหน้ากลัวว่าจริงๆมันเป็นมันเรื่องปกติ คือเมื่อเช้าคุยกันนะว่าทำไมคนถึงไม่เข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาท บอกว่าคนส่วนใหญ่ชอบเป็นนึกว่าเป็นตัวหนังสือไม่ดูชีวิตจริง หลวงพ่อก็เลยพยายามดึงประเด็นเข้ามาที่คุยกันแต่เมื่อวานนะว่าเอ๊ะทำไมคนถึงไม่เข้าใจทั้งที่ ทั้งที่มันเกิดขึ้นทั้งวันเลย กระบวนการมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลยจนถึงนี่แหละไม่ว่าจะทำอะไรมันก็อยู่ที่อายตนะหกแล้วกระบวนการมันก็จะถักทออยู่อย่างเงี้ย ทั้งวันเป็นอย่างนี้ทั้งชาติก็เป็นอย่างนี้ ที่พยายามเคี่ยวเข็ญให้เข้าใจเพราะว่าผู้ที่เข้าใจอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจะขึ้นพระโสดาบันและความรู้เนี่ยมันจะไม่เสื่อมเห็นไหมถ้าถ้าเห็นเป็นเหตุปัจจัยที่ที่อาศัยเกิดเกิดขึ้นอย่างนี้มันก็ละสักกายทิฏฐิไงแล้วก็หายสงสัยว่าอะไรมีหนออะไรถึงมีแต่ตัณหามันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากเวทนาใช่ไหมมันจะตอบเป๊ะตรงเลยเพราะว่ามันเป็นกฎตายตัวไงที่พระเจ้าตรัสว่า ตถาคตจะเกิดขึ้นมาแล้วไม่ก็ตามเนี่ยธาตุมันก็ตั้งมันอยู่อย่างนั้นเป็นการตั้งอยู่อย่างธรรมดาเป็นกฎตายตัวเห็นไหมของธรรมชาติที่ตั้งอยู่อย่างธรรมดาคือมันมีกฎเดียวเท่านั้นเข้าใจไหม คิดว่าพระศรีอริยะเมตไตรมาตรัสรู้ตรัสรู้กฎไหน หรือไม่ใช่ว่าตัณหาเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีแต่เวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงไม่มีกฎอื่นเพราะมันเป็นกฎตายตัวเห็นไหม แต่ว่าคนที่ คนที่จะ มาเห็นหรือจะมาสอนเนี่ยมันนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งฟังแล้วเข้าใจไหม
อืม
เข้าใจผิดตรงที่ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยอะไรเรียกว่าตัวเราไหนเราบอกหลวงพ่อสิผมใช่ตัวเราไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ขนคิ้วขนตา ใช่ตัวเราไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร เมื่อเช้ากินข้าวจับไฉ่ สุขเวทนาจากจับไฉ่จับไฉ่ให้ตัวเราไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ลิ้นกระทบรสจับไฉ่ใช่ตัวเราไหม
ไม่ใช่ค่ะ
จำได้ไหมว่ากินจับไฉ่
จำได้ค่ะ
ไอ้ความจำเรื่องจับไฉ่ใช่เราไหม
ความจำเหรอคะ
ความจำจับไฉ่เมื่อเช้านั้นใช่เราไหม จำจับไฉ่ได้ใช่ไหมว่ากินจับไฉ่ จำไอ้ความจำจับไฉ่เนี่ยมันเป็นตัวตนเราไหม
ไม่เป็นค่ะ
เออความคิดถึงจับไฉ่เนี่ยมันเป็นตัวตนเราไหม
ไม่เป็นค่ะ
เออนี่ก็ครบขันธ์ห้าแล้วนะแล้วอะไรเรียกว่าเราล่ะทีนี้ เอาเอาตัณหาเนี่ยจับไฉ่กันมันเป็นเราไหม คือเขาพระเจ้าเอาสมการนี้มาตั้งก่อนนะอย่างเช่นถ้าจับไฉ่มันไม่ใช่ตัวตนเนี่ยนะกันนะ ลิ้นที่กระทบจับไฉ่ที่ทำให้เกิดไอชิวหาวิญญาณมันก็ต้องไม่ใช่ตัวตนเพราะเพราะจับไฉ่มันไม่ใช่ตัวตนพระเจ้าตรัสว่า เพราะไอ้จับไฉ่เนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนคือรสชาติไม่ใช่ตัวตนจะบอกว่าชิวหาเป็นวิญญาณชิวหาวิญญาณเป็นตัวตนเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้เลยพระเจ้าท่านทำสมการนี้ตรงๆเลยนะ นี่เวลาเราเราเรียนเราก็ต้องทำสมการอย่างนี้ว่า ไอ้ไอ้จับไฉ่เนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนแล้วแล้วก็ไม่ใช่เราด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ลิ้นกระทบจับไฉ่ทำให้เกิดชิวหาวิญญาณมันจะเป็นเราไปได้ไงเพราะถ้าไม่มีจับไฉ่มันก็ไม่มีชิวหาวิญญาณจากการรับรสชาติจับไฉ่จริงไหมล่ะถ้าสิ่งนี้มันไม่มีไอ้ชิวหาวิญญาณจากจับไฉ่มันจะมีไปได้ไงถ้าถ้าจับไฉ่มันไม่ใช่ตัวตนชิวหาวิญญาณจะเป็นตัวตนไปได้ไงเห็นไหม พระเจ้าท่านทำสมการก็เรียกหมวดหกคูณหก ก็กระทบกันแล้วก็เกิดชิวหาวิญญาณชิวหาสัมผัสไอ้ผัสสะจับไฉก็ไม่ใช่เราเวทนาจากไอ้จับไฉก็ไม่ใช่เราไอ้ตัณหาในจับไฉก็ไม่ใช่ตัวตนไปด้วยอย่างนี้หรือพระท่านก็บรรลุอรหันต์แล้วนะท่านฟังแค่นี้ คือพอเวทนาตัณหามันได้มีอุปทานภพชาติมันก็ดับไปทันทีโดยอัตโนมัตินี่ไง แต่มันพลาดตรงที่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราทั้งหมดอะไรเรียกว่าตัวเรา คือบางคนเนี่ยถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยนะ พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้จักแต่ก็พูดออกมาได้โดยโดยโดยเรียกพูดแบบเต็มปากเต็มคำโดยไม่เคยเฉลียวใจว่าอะไรเรียกว่าตัวเราหรือคนบอกว่าอ๋อใจเราพอถามว่าอะไรเรียกว่าใจเรา ก็พูดไปเต็มปากเต็มคำนะ ว่าใจเราอะไรเรียกว่าใจเราก็หาไม่เจอเห็นไหมเหมือนกับว่า จะพูดแบบอะไรดีอะ เหมือนกับไม่ไม่เคยเฉลียวใจกันว่าไอ้สิ่งที่ที่ใช้เป็นคำพูดอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยใจเราเนี่ยใจเราอย่างนั้นใจเราเงี้ยแล้วใจเราอยู่ไหน เอาแบบพระเซนก็ได้นะอย่างลูกศิษย์เขาไปส่งการบ้าน พระพระอาจารย์นะกันใจเราอย่างนี้ใจเราอย่างนั้นพระอาจารย์ไหนเอาใจมาให้ดูที่ใจเราใจเธออยู่ตรงไหนเขาก็หาไม่เจอนะเพราะมันไม่มีแต่คุณคุณไปติดไอ้ conceptual แล้วก็พูดถึงสิ่งนั้นแบบแบบไม่รู้จักสิ่งนั้นจริงๆแต่พอมาเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันจะไม่พูดคำนั้นเต็มปากเต็มคำนะถึงมันจะพูดคำว่าเราเนี่ยมันก็รู้อยู่ดีว่าไอ้นี่เป็นแค่คำสมมุติแต่มันจะรู้สึกแล้วว่ามันมีตัวเราอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราที่สร้างตัวเราขึ้นมาโอ้โหอันนี้อันนี้มันยังมันมันยังเห็นเห็นเห็นไม่ตรงแล้วกันนะ เขาเรียกว่าละสักกายทิฏฐิเห็นไหมพระโสดาบันคือละความเห็นผิดว่าเป็นตัวตน ในปฏิสุบาทเนี่ยที่หลวงพ่ออธิบายข้อไหนเป็นตัวตนบ้างล่ะ ข้อไหนเป็นตัวตนบ้าง ข้อไหนเกิดขึ้นได้ตัวเองได้บ้าง อย่างชิวหาวิญญาณเกิดขึ้นด้วยตัวเองได้ไหมถ้าไม่มีลิ้นกับรส ใช่ไหมเวทนาจากจับไฉเกิดขึ้นได้เองไหมถ้าไม่มีจับไฉ ตัณหาในจับไฉเกิดขึ้นได้เองไหมถ้าไม่มีจับไฉนี่ว่ามันจะว่ามันอาศัยสิ่งเกิดเกิดขึ้นมันไม่มีตัวตนด้วยตัวเองสักขณะเดียวเลย จนถึงอุปทานในจับไฉก็แล้วกันนะ หรือว่าอะไรการจะไปก่อกรรมจนถึงจำเรื่อง คือขันธ์ห้าก็คือเกิดแล้ว เกิดรูปจากไอ้จับไฉที่กินเข้าไปเนี่ยละ กินจับไฉไปกี่ถ้วย ถ้วยเดียวตักกี่ครั้งต้องถามก่อน <laughs> ตกลงรูปนี่เกิดจากจับไฉใช่ไหมเอาจับไฉใส่ลงไปเป็นเราไหม เวทนาจากจับไฉเป็นเราไหมเพราะไปก่อกรรมมาจับไฉมานะเมื่อเช้าก่อกรรมมาจับไฉหรือเปล่า ก่อกรรมเห็นไหมโยมมันก็เลยเกิดรูปที่เกิดจากจับไฉเวทนาจากจับไฉ ความจำความคิดเดี๋ยวจับไฉเยอะไปเลย <laughs> แต่ถ้าหากว่ามันไม่อร่อยไม่ถูกปากแล้วกันนะก็อาจจะเกิดปริเทวะไม่บ่น บ่นนะเช่นหมูสามชั้นมันน้อยไปหน่อยอย่างนี้น้อยไปไหม สรุปนะสรุปการเรียนปฏิจจสมุปบาทที่ถามนีเนี่ย ผู้เจ้าเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์แต่ท่านเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่อาศัยเกิดเกิดขึ้นไม่มีตัวตนได้ตนเองเห็นไหมนี่คือมุมมองที่ต่างทุกคนเล่าได้เหมือนหลวงพ่อเล่านะเรื่องการจีบกันเนี่ยทุกคนเล่าแบบนี้หมดเพราะมันคือเรื่องปกติตาเห็นแล้วก็ สวยดีเกิดเกิดความสุขก็อยากได้อยากได้แล้วก็เลยยึดเอาไว้ว่าต้องเอาเขามาเป็นเมียให้ได้บางคนพูดอย่างนี้เลยนะ เขาก็เล่าเจอผู้หญิงสวยคนหนึ่งคนเนี้ยที่อังกฤษ เขาคิดในใจว่าคนเนี้ยกูต้องเอาเป็นเมียให้ได้เมียก็อายอายไปพูดพูดอย่างนี้เห็นไหมยึดไงยึดก็แบบคนเนี้ยกูต้องเอาเป็นเมียให้ได้แล้วสวยมากเลย ก็คุยแบบผู้ชายผู้ชายแล้วกันนะ เห็นไหมมันก็คือกระบวนการธรรมดาเนี่ยพอ สวยเกิดสุข อยากแล้วก็ยึดยึดแล้วก็ลงมือไปจีบอย่างนี้ มันมีทั้งนั้นแต่บางคนอาจจะไม่กล้าไม่กล้าพูด เพราะมันอยู่ในกามภพถ้าไม่มีกามมันจะไม่กลับมันไม่ไม่มาโลกนี้ มันต้องมีกามมันถึงมาเกิดในโลกนี้ ถ้ามันไม่มีกามก็ถ้าไม่มีกามมันก็ต้องไปเกิดในรูปภพเพราะว่ามันไม่มีกามแล้ว